ทางด้านจังหวัดภูเก็ตครับเร่งแก้ปัญหาหนอนหัวดำลงทำลายต้นตาลโตนดที่แหลมพรหมเทพ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดภูเก็ตครับ นายอรุณโสรสนายกเทศมนตรีตำบลราไวย์ลงพื้นที่แหลมพรหมเทพตำบลราไวย์อำเภอเมืองภูเก็ตเพื่อติดตามสถานการณ์การระบาดของศัตรูพืชตระกูลปาล์มที่ทำลายต้นตาลโตนดต้นไม้สัญลักษณ์จุดชมวิวแลนด์มาร์คสำคัญของภูเก็ตซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าต้นตาลโตนดที่อยู่บริเวณปลายแหลมพรหมเทพมีทั้งหมดประมาณ 200 ต้นได้ถูกหนอนหัวดำมะพร้าวลงทำลายทางใบจะมีสีน้ำตาลมีลักษณะการทำลายคล้ายทางเดินของปลวกซึ่งวิธีการป้องกันและกำจัดหนอนหัวดำมะพร้าวเน้นการมีส่วนร่วมในพื้นที่เพื่อเร่งยับยั้งการระบาดอย่างยั่งยืน ซึ่งมีวิธีดังนี้ครับตัดทางใบและเผาทำลายหรือที่เรียกว่าวิธีเขตกรรมที่ให้ตัดทางใบล่างที่พบหนอนหัวดำมะพร้าวจำนวนมากที่สำคัญไม่ควรเคลื่อนย้ายต้นตาลโตนดออกจากแหล่งที่มีการแพร่ระบาดส่วนสาเหตุคาดว่าในช่วงนี้เกิดภาวะฝนตกทิ้งช่วงทำให้เกิดการระบาดของศัตรูพืชตระกูลปาล์มอย่างหนอนหัวดำมะพร้าวที่เริ่มทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นครับ
ในเบื้องต้นนะคะ เทศบาลตำบลราไวย์ค่ะ ก็มีการได้ตัดทางใบค่ะ เผาแล้วก็ทำลาย พร้อมทั้งจัดสรรงบประมาณสำหรับป้องกันและกำจัดหนอนหัวดำมะพร้าวนะคะ ในพื้นที่ โดยประสานกับหน่วยงานต่างๆนะคะ แล้วก็สำนักงานเกษตรจังหวัดภูเก็ตค่ะ ในการใช้สารเคมีฉีดเข้าลำต้นก็คือสารอีมาเมกตินเบนโซเอสนะคะ ในอัตรา 30 มิลลิลิตรต่อต้น เป็นอัตราที่เหมาะสมค่ะ แล้วก็มีความคุ้มค่า และกรณีแปลงเกษตรกรที่ทิ้งร้างไม่มีผู้ดูแลหรือที่สาธารณะอาจจำเป็นจะต้องใช้ความร่วมมือนะคะ จากทุกภาคส่วนเลยค่ะ ขอความร่วมมือในการรณรงค์ป้องกันในหลากหลายวิธี แล้วก็ครอบคลุมในทุกพื้นที่ของการระบาดค่ะ
เราได้รีบเร่งดำเนินการตัดแต่งกิ่งนะครับ ที่โดนหนอนหัวดำกัดกินไปแล้วเนี่ยตัดออก แล้วก็นำไปเผาทิ้งทันทีนะครับ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้หนอนหัวดำนั้นได้ระบาดไปยังที่อื่นๆ หรือต้นอื่นๆ แล้วก็ เมื่อเราตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ประสานกับทางเกษตรจังหวัดว่าเราจะต้องหา น้ำยาเนี่ยมาฉีดที่ตามต้นของต้นตาลทุกต้นที่มีการกัดกินนะครับ เพื่อที่จะรักษาต้นตาลเอาไว้ แล้วก็เป็นการฆ่าทำลายหนอนหัวดำนะครับ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้หนอนหัวดำนั้นเนี่ยทำลายต้นตาลต่อไปนะครับ ก็คาดว่าภายในอาทิตย์นี้เนี่ยเราจะดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับ เพื่อที่จะรักษาต้นตาลไว้ให้อยู่กับแหลมพรหมเทพตลอดไป